งานนี้ทำเด็กเขมรแห่ฝันสลายทั้งประเทศ ไทยลั่นชัด ลั่นคำขาดไม่มีของฟรีอีกต่อไป เตรียมยกเลิกทุนเรียนฟรีทั้งหมดแก่เขมร และยืนยันปิดด่านถาวร หมดสิทธิ์เข้ามาเรียนในไทย หลังเขมรวอนเห็นใจช่วยเหลือมนุษยธรรม โอดไร้ที่เรียน อนาคตของชาติซอดับ โดยเรื่องนี้เองนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนอย่างมาก เพราะล่าสุดช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมของเขมรพอดี แต่ทว่าผลจากการปะทะกันบริเวณชายแดน บวกกับการสั่งปิดด่านแบบเบ็ดเสร็จของไทย ได้ทำให้แผนการส่งเด็กเขมรเข้ามาเรียนฟรีในฝั่งไทยต้องพังพินาศ หลังล่าสุด สื่อเขมรพยายามประโคมข่าวว่ามีเด็กๆกว่า หกหมื่น คน ต้องระเห็จไปอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยชายแดน และโรงเรียนอีกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แห่งในจังหวัดอุดรมีชัย ต้องหยุดชะงัก แม้จะมีการพยายามเปิดเรียนตามยถากรรมในค่ายพักพิงบัดเกาแต่มันก็เทียบไม่ได้เลยกับสวัสดิการและคุณภาพการศึกษาที่เคยข้ามมาตักตวงจากฝั่งไทย งานนี้รัฐบาลเขมรเลยสบช่อง ใช้เด็กเป็นตัวประกันทางความรู้สึก ออกมาจี้ให้ไทยเปิดด่าน โดยอ้างคำว่ามนุษยธรรมมาบังหน้าเหมือนเดิมเป๊ะๆที่ทำเอาคนไทยปรี๊ดแตกที่สุดก็คงหนีไม่พ้นคำพูดของนายชุนจันทรรองนายกเขมรที่ออกมาพูดแบบไม่อายฟ้าดินว่าขอให้ไทยคงงบช่วยเหลือและทุนเรียนฟรี แปดร้อย ล้านบาทไว้เหมือนเดิมเถอะนะจ๊ะ อย่าได้บิดพลิ้ว พร้อมกับกัดฟันพูดประโยคที่ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วงว่าเขมรและไทยจะเป็นเพื่อนบ้านกันไปอีกหลายพันปี แถมยังบอกให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายอย่าเติมเชื้อไฟ แหม่พูดออกมาได้หน้าตาเฉย ทั้งที่ตัวเองนั่นแหละคือคนจุดไฟ พยายามใส่ร้ายไทยทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองดูดีในเวทีโลก แต่พอถึงเวลาที่ผลประโยชน์เข้าตัว กลับอยากจะมาขอเป็นเพื่อนรักซะอย่างนั้น นี่แหละครับคือสันดานที่แท้จริง ปากด่าไทยแต่ใจโหยหางบประมาณไทย พยายามใช้ทุกเล่ห์เหลี่ยมเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ในขณะที่เด็กไทยในพื้นที่ห่างไกลอีกจำนวนมาก ยังขาดแคลนโอกาส แต่เรากลับต้องเจียดงบไปเลี้ยงดูเพื่อนบ้านที่คอยจะแทงข้างหลังอยู่ตลอดเวลา แต่ทว่าความจริงที่น่าตกใจและถือเป็นไส้ในของเรื่องนี้คือทำไมเราถึงต้องแบกรายจ่ายมหาศาลกว่า แปดร้อย ล้านบาทต่อปี เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กเขมร โดยจากข้อมูลแฉลึกจากเพจดังคัดข่าวก็ได้พบเรื่องช็อกว่า โรงเรียนขนาดเล็กตามชายแดนตั้งแต่ตราดไปจนถึงอุบลราชธานีกำลังตกอยู่ในภาวะน้ำท่วมปาก เพราะภายใต้นโยบายของสปท.ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เสี่ยงจะถูกยุบหรือควบรวมทันที ทำให้ผู้บริหารโรงเรียนชายแดนหลายแห่ง ยอมปั๊มตัวเลขด้วยการรับเด็กเขมรเข้ามาเรียน เพื่อรักษาจำนวนนักเรียนไม่ให้ต่ำกว่าเกณฑ์ และเพื่อรักษาความคงอยู่ของโรงเรียนไว้ไว้ พอหากลองกางตัวเลขดูจะเห็นความฉาวชัดเจน อย่างที่โรงเรียนบ้านหาดเล็กจังหวัดตราด มีเด็กเขมรข้ามแดนมาเรียนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโรงเรียน หรือในสระแก้วบางแห่งมีเด็กไทยแค่ สิบห้า คน แต่ที่เหลือเป็นเด็กเขมรเกือบทั้งหมด ซึ่งรัฐไทยต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินอุดหนุนรายหัวเฉลี่ย สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อคนต่อปี เพื่อเป็นค่าครู ค่าอุปกรณ์ และค่าการจัดการเรียนการสอน คิดเล่นๆว่าถ้าโรงเรียนหนึ่งมีเด็กเขมร หนึ่งร้อย คน เราต้องสูญเสียงบภาษีคนไทยไปฟรีๆถึง สองถึงสาม ล้านบาทต่อปี เพียงเพื่อเอามาประคองโรงเรียนไม่ให้ถูกยุบ นี่คือความย้อนแย้งที่คนไทยรับไม่ได้ เพราะในขณะที่เราแบกภาระอุ้มชูเด็กของเขา ประเทศของเขากลับส่งกำลังทหารมารุกรานอธิปไตยของเรา วิกฤตชายแดนช่วงปลายปี หกแปด ที่ผ่านมาจึงเปรียบเสมือนการดึงหน้ากากของความใจดีแบบผิดๆนี้ออกมา เมื่อมีการสู้รบและปิดด่าน โรงเรียนชายแดนนับพันแห่งต้องปิดตัวลงชั่วคราว ทำให้เกิดคำถามตัวโตว่า ทำไมเราต้องเอาภาษีไปชุบเลี้ยงลูกหลานของประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งถาวร ในขณะที่เดือนกุมภาพันธ์ หกเก้า นี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงรับสมัครนักเรียนใหม่ นโยบายไม่เปิดด่านและเลิกทุนฟรีของไทย จึงเปรียบเสมือนหมัดฮุกที่ซัดเข้าหน้ากลางรัฐบาลเขมร เพราะถ้าไทยเอาจริงและยืนหยัดในศักดิ์ศรี ไม่ยอมรับเด็กดาวต่างด้าวเข้ามาเพื่อปั๊มงบอีกต่อไป ทางฝั่งเขมรนั่นแหละที่จะพังพินาศ เพราะไม่มีปัญญาดูแลเด็กของตัวเองได้ดีเท่าเรา แน่นอนว่าถ้าไทยเลือกทางสายแข็ง ยอมตัดนิ้วที่ร้ายเพื่อรักษาชีวิต โรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลอาจต้องถูกยุบตามเกณฑ์สพทและเด็กไทยในพื้นที่อาจต้องเดินทางไกลขึ้น แต่มันก็ยังดีกว่าการยอมเป็นโรงทานให้เพื่อนบ้านเนรคุณ เข้ามาตักตวงผลประโยชน์ แล้วหันกลับมาด่าเราว่ารังแกมนุษยธรรม ทางออกตอนนี้จึงเป็นการวัดใจรัฐบาลไทย ว่าจะเลือกศักดิ์ศรีและความมั่นคง หรือจะเลือกมนุษยธรรมจอมปลอมที่เขมรพยายามยัดเยียดให้เรา ท่ามกลางเสียงสาปแช่งและควันหลงจากการปะทะที่ยังไม่จางหาย ความฝันที่จะเรียนฟรีในไทยของเด็กเขมรตอนนี้ก็คงจบสิ้นลงแล้ว และนี่คือผลลัพธ์ที่สมควรที่สุดสำหรับคนที่ชอบกินบนเรือนแล้วถ่ายรถบนหลังคานั่นเองครับ
นี่คือบ้านของประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว แล้วไทยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะและแล้วที่นี่เป็นแผ่นดินของกัมพูชาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไทยมาเอาไม่ใช่ของไทยนะคะ เป็นของกัมพูชาและไม่ใช่ เอ ไอ ด้วยค่ะ แล้วประชาชนเดือดร้อนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้วค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า